สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องเปลี่ยนอาชีพเหมือนกันแต่ skill ของผมดันเป็นเวทต้องห้ามทั้งหมดตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะครับมาแค่สองตอนเนาะแล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจแปลจนเมื่อยนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย Let's go ตอนที่หนึ่งสนามปลุกพลัง วิญญาณข้ามมายังโลกนี้ได้สิบปีแล้วในที่สุดฉันก็มาถึงวันนี้กับเขาสักทีนี่คือโลกแฟนตาซีที่เกิดจากโลกแห่งเกมและความเป็นจริงหลอมรวมเข้าด้วยกันผู้คนที่นี่จะปลุกพลังที่แตกต่างกันตอนอายุสิบแปดปีหลังจากนั้นก็มีพลังเหนือธรรมชาติเขาแสดงความยินดีกับสวีคุณไข่เปลี่ยนอาชีพสำเร็จประเภทอาชีพชีวิตประจำวันชื่ออาชีพเกษตรกรโอ้โหแม่ตระกูลของเรามีผู้สืบทอดฟาร์มไก่แล้ว skill ของแต่ละอาชีพแบ่งออกเป็นประเภทต่อสู้ประเภทชีวิตประจำวัน support ผู้ปลุกพลังในอาชีพประเภทชีวิตประจำวันทำได้เพียงแต่ใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดาไปชั่วชีวิตอาชีพประเภท support ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลในช่วงต้นหากว่าไม่ใช่คนจากตระกูลใหญ่หรือว่าสมาคมผู้มีอำนาจอย่างนั้นก็ไม่มีทางเพาะเลี้ยงผู้เปลี่ยนอาชีพสาย support ให้แข็งแกร่งได้เลยเขาแสดงความยินดีอย่างซูหลินเปลี่ยนอาชีพสำเร็จประเภทอาชีพต่อสู้ชื่ออาชีพนักรบเฮ้เขาไม่ชอบต่อสู้เขาอยากปลูกต้นไม้สวยๆทุกวันก็เท่านั้นเองส่วนสันเปลี่ยนเป็นอาชีพสายต่อสู้คือทางเลือกที่ดีที่สุดในโลกแห่งนี้มี dungeon พื้นที่ต้องห้ามดินแดนลับแล monster มากมายนับไม่ถ้วนผู้เปลี่ยนอาชีพสายต่อสู้สามารถยกระดับผ่านการต่อสู้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นขึ้นไปสันหลินหานคือชายผู้ที่หมายมุ่งจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเออหลินหานถึงตานายแล้วฮะหวางเฉียงหัวหน้าอาจารย์รอนายมานานแล้วนะไม่มีใครต่อแถวด้านหน้านายเลยสักคนเดียววะเวรแล้วไงอย่าก่อปัญหาในวันปลุกพลังเสียวหลินอาจารย์คัดหกอย่างเชวี่เวยหานไปเลยหลินหานรอนายกลายเป็นนักรบพวกเราพี่น้องไปฆ่า monster ใน dungeon ด้วยกันเถอะรอการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของซันได้เลย เหยียบเข้าไปในค่ายกล อย่าต่อต้านแรงดึงดูดของค่ายกล นายคือเมล็ดพันธุ์สัญยอดสำหรับอาชีพนักรบ ฉันหวังกับเธอไว้สูงนะ พิธีปลุกพลังเกี่ยวข้องกับพรสวรรค์อย่างมาก แต่มันก็อ้างอิงจากจิตใจของผู้รับการปลุกพลังด้วยเหมือนกัน ตั้งแต่ข้ามายังโลกนี้ ซันก็พยายามอย่างหนักมาโดยตลอด เพื่อที่จะกลายเป็นนักรบ พระเจ้า พรสวรรค์ของหมอนี่จะน่ากลัวเกินไปหน่อยไหม จะต้องปลุกพลังได้อาชีพสุดยอดสุดยอดแน่เลยใช่ไหม นะนี่เกิดอะไรขึ้น อาชีพลับน่ะ นอกจากสามประเภทหลักในโลกนี้แล้ว ก็ยังมีประเภทที่หาพบได้ยากแบบสุดๆอีกด้วย อาชีพพิเศษที่เรียกว่าอาชีพลับ เมื่ออาชีพลับปรากฏก็จะก่อเป็นภาพมายา นี่คืออาชีพลับแห่งผืนพิภพแห่งนี้ ว้าว งั้นก็หมายความว่าลินหานมีโชคชะตาจะต้องกลายเป็นสุดยอดนักรบนะสิ ขอแสดงความยินดีกับลินหาน เปลี่ยนอาชีพสำเร็จ ประเภทอาชีพลับ ชื่ออาชีพนักบวชชีวิต หา นักบวชทำไมถึงเป็นอาชีพ support ได้ล่ะเนี่ย เป็นอาชีพนักบวชจริงๆเหรอเนี่ย ช่างน่าเสียดาย อาจารย์ ภาพมายาของลินหานแข็งแกร่งขนาดนั้น น่าจะเป็นอาชีพที่แข็งแกร่งสิ แล้วทำไมถึงบอกว่าน่าเสียดายล่ะ อาชีพนักบวชเป็นหมวดหมู่ที่ต่างออกไป ซึ่งความต่างมาจากความสามารถในการขับร้องบทเพลงแห่งการต่อสู้เพื่อเสริมกำลังให้กับพวกพ้อง เพลงแห่งการต่อสู้ที่ต่างกันก็จะได้ผลที่ต่างกัน ซึ่งเป็นอาชีพ support ที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ว่าเส้นทางของการอัพระดับของเขานั้นมันยากมาก ระดับอาชีพของโลกนี้มีทั้งหมดเก้าระดับ แบ่งจากต่ำไปสูง และทุกๆสิบระดับจะมีการเลื่อนขั้นหนึ่งครั้ง พื้นฐานของข้อนี้ เขาเองก็จำเป็นต้องดูดซับพลังธาตุพิเศษ ซึ่งหมายถึงการเข้าสู่พื้นที่ภัยพิบัติ ผู้ที่แข็งแกร่งสุดๆระดับหกสิบก็ยังไม่กล้าเหยียบเข้าสู่พื้นที่ภัยพิบัติ แล้วเขาจะบรรลุเงื่อนไขนี้ได้ยังไง ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา นักบวชแต่ละคนต่างไม่เคยเลื่อนระดับเกินสิบเป็นหนึ่งในอาชีพที่ไร้ค่าที่สุดของทุกอาชีพ หา พระเจ้าช่วย นี่มันพลังธรรมชาติระดับเทียบเท่ากับเวทต้องห้ามในตำนาน หลินหาน อย่าท้อแท้ไปเลยนะ ยังไงเธอก็คืออาชีพลับเซียวนะ หรือว่าหลินหานนั้นจะมีอาชีพชนชั้นกลางชั่วชีวิตนี่งั้นหรือ ค่าสถานะห้าอย่างมีอยู่สามที่ที่เกินหนึ่งร้อยแต้มเทียบกับคนทั่วไปแล้วแข็งแกร่งกว่ามากซื่อลินหานอาชีพนักบวชแห่งชีวิตเลื่อนระดับไปถึงสิบสามารถเปลี่ยนอาชีพโดยการดูดซับพลังธาตุระดับขั้นหนึ่งระดับหนึ่งค่าความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยค่าความว่องไวสามสิบค่าของพลังเวทห้าสิบค่าความต้านทานหนึ่งร้อยสิบค่าความทนทานหนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าหากว่าปลุกพลังได้อาชีพนักรบด้วยค่าสถานะระดับนี้คงระเบิดพลังได้มหาศาลอย่างแน่นอน ดูหน่อยสิว่ามี skill อะไรบ้าง เวทต้องห้ามพรสวรรค์ขั้นสุดยอดสามารถผนึกเวทมนต์ทุกชนิดภายในระยะห้าสิบเมตรเปลี่ยนให้กลายเป็นเวทของตัวเองบทเพลงแห่งการรักษาขับขานท่องทำนองแห่งเทพธิดาแห่งชีวิตปลดปล่อยวงเวทแห่งการรักษาพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตใหม่สามารถรักษาบาดแผลได้ในระดับหนึ่ง บทเพลงแห่งการขับขานวิญญาณสวดท่องทำนองเทพแห่งความตายปลดปล่อยวงแหวนแห่งความตายลดความเสียหายของศัตรูพร้อมอัญเชิญสิ่งมีชีวิต undead หนึ่งตนในรูปแบบสุ่มบทเพลงแห่งมนต์ขลังขับขานท่วงทำนองแห่งเทพล่วงลนปลดปล่อยออร่าเสน่ห์เกิดผลด้านลบกับผู้ถูกผลกระทบเส้นตาบอดสะกดจิตบ้าคลั่งภาพลวงตาและอื่นๆ บทเพลงแห่งคำอวยพรขับขานท่องทำนองแห่งเทพโกลาหลปลดปล่อยออร่าแห่งพรเพิ่ม buff อย่างเป็นมิตรนับพันผลของ buff เกิดแบบสุ่ม เปลี่ยนกลายเป็นนักบวชทั้งยังได้ skill สี่ skill เป็นของนักบวชอีกงั้นเหรอเนี่ย นักบวชที่เลื่อนระดับถึงสิบอาจจะนับว่าเป็นอาชีพทั่วไปเหมือนกัน ตรวจพบ host กำลังสับสนระบบฝึกสอนทำการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการระบบยื่นขยายหมื่นเท่าถูกเปิดใช้งานหาระบบในที่สุดนิ้วทองคำของฉันก็มาแล้ว ระบบจะเพิ่มทางเลือกให้กับ host หนึ่งหมื่น เท่าโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆระบบสามารถใช้มันกับหน้าต่างอาชีพของฉันได้ไหมได้แน่นอนติ้งหน้าต่างอาชีพของคุณถูกเพิ่ม หนึ่งหมื่น เท่าโปรดตรวจสอบโดยเร็วที่สุด ซื่อหลินหานอาชีพนักบวชแห่งชีวิตระดับขั้นหนึ่งระดับหนึ่งเงื่อนไขพลังธาตุธรรมชาติยังไม่บรรลุไม่สามารถเลื่อนขั้นได้ค่าความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยค่าความว่องไวสามสิบค่าพลังเวทห้าสิบค่าต้านทานหนึ่งร้อยสิบค่าความทนทานหนึ่งร้อยยี่สิบ เวทต้องห้ามพรสวรรค์ขั้นสุดยอดสามารถผนึกเวทมนต์ทุกชนิดภายในระยะห้าร้อยเมตรเปลี่ยนให้กลายเป็นเวทของตัวเองเทพธิดาผู้พิทักษ์เวทต้องห้ามขับขานท่องทำนองเทพแห่งชีวิตสามารถซุบชีวิตบางอย่างที่ตายแล้วสิ่งมีชีวิต undead เครื่องจักรกลธาตุไม่สามารถซุบชีวิตได้ การฟื้นคืนชีพของ undead ระดับเวทต้องห้ามขับขานบทเพลงแห่งความตายอัญเชิญสิ่งมีชีวิตประเภทปีศาจหลังจากการสู้จบศัตรูที่ถูกฆ่าจะเปลี่ยนกลายเป็น undead ในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเข้าร่วมกับกองทัพของคุณยกเว้นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวไม่ได้ การแทรกแซงด้านลบขับขานท่องทำนองแห่งเทพล่วงลนปลดปล่อยออร่าเสน่ห์ก่อสถานะด้านลบสองชนิดแก่ศัตรูสามารถทำให้ศัตรูยอมแพ้โดยไม่ยินยอมในอัตราส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาณาเขตโกลาหล ระดับเวทต้องห้ามขับขานท่องทำนองแห่งเทพโกลาหลสร้างพื้นที่เพิ่มบัฟให้กับฝ่ายของคุณสองอย่างและสามารถปล่อยสอนน้ำแข็งโซ่สายฟ้าอุกกาบาตดาวตกคำพยากรณ์แห่งสวรรค์หรือว่าเวทต้องห้ามอื่นๆได้ ยอดเลยสี่ skill เป็นเวทต้องห้ามสี่รูปแบบค่าต่างๆยังเพิ่มขึ้นสิบเท่าด้วย skill เหล่านี้ซันก็มีโอกาสเข้าไปในพื้นที่ภัยพิบัติ หลินหานในที่สุดก็ตามนายทันสักทีเฮ้ จะเกินไปแล้วนะหลังจากเปลี่ยนอาชีพเสร็จพี่น้องฉันยังมีเรื่องอยากจะบอกนายอยู่นะอีกเจ็ดวันจะมีการทดสอบเข้ามหาลัยหลังจากนี้ฉันจะพานายไปลงดันเจียนเสมือนเพื่อยกระดับความแข็งแกร่งเราไปเรียนมหาลัยด้วยกันเถอะ ฮ่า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 หวางเสียงนายล้อเล่นอะไรอยู่นะ ลินหานปลุกพลังได้อาชีพขยะยังคิดที่จะเข้ามหาลัยอีกเหรอเข้าไปทำความสะอาดให้หรือไง เก่าสงหุบปากไปเลยไม่ใช่ปลุกพรสวรรค์ได้อาชีพโจรที่เป็นสายต่อสู้หรือไงไม่มีอะไรให้อวดงั้นเหรอ ลินหานฉันบอกแกตั้งนานแล้วไงผลคะแนนไม่ใช่ทุกอย่าง คนที่เกิดในสลัมอย่างแกยังไงก็ถูกกำหนดว่าต้องเป็นเศษขยะวันยังค่ำมาที่ดีไม่ขวางทางคนเดินหลีกไปหน่อยแกว่าไงนะ ลินหานเลิกเล่นละครสักทีคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งโรงเรียนมัธยมอยู่อีกอย่างนั้นเหรออาชีพเศษขยะอย่างนี้นะซันแค่มือเดียวก็อาจแกเละได้แล้วรู้บ้างไหม เมื่อกี้นี้แกบอกว่าจะอาจสันด้วยมือข้างเดียวใช่ไหม ตอนที่สองอะไรกันลูกพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะใช้มือเดียวงั้นเหรอบทขยี้สันงั้นเหรอ แกแกอย่ามามั่นใจให้มันมากนักรอจนสัน up level ถึงสิบเลื่อนขั้นระดับสองตอนนั้นแกยังคงเป็นแค่เศษขยะ คอยดูเถอะสันจะจัดการแกยังไง ฮะอาจารย์ ละหรือก็คือพวกแกฝากไว้ก่อนเถอะพวกเรากลับ นี้ลินหานฉันมีลางสังหรณ์ว่านายต้องกลายเป็นยอดฝีมือแน่ๆเพื่อนเลิกพูดจาโอ้อวดได้แล้วรีบกลับบ้านเถอะเริ่มจะเย็นแล้ว จริงนะฉันพูดจริงๆนะ เฮ้อเมื่อไหร่ถนนนี้จะซ่อมสักทีนี้เดินโคตรลำบากเลย จะอธิบายให้พ่อกับแม่ฟังยังไงดีนะ พวกเขาคงจะผิดหวังแน่ๆเลย ผมกลับมาแล้วครับอืมหอมจังวันนี้พ่อจะโชว์ฝีมือทำอาหารสินะหลินหานมาแล้วเหรอวันนี้เป็นวันปลุกพลังเถ้าแก่ให้เราเลิกงานเร็วหนึ่งชั่วโมงรีบกลับมาฉลองกับการเปลี่ยนแปลง นี้เจ้าเด็กคนนี้ไปล้างมือก่อนค่อยกินสิ ในที่สุดลูกก็โตเป็นผู้ใหญ่สักทีมาดื่มกับพ่อสักแก้วมาอ่าดะก็ได้ครับแต่เรื่องปลุกพลังของผม ครูที่ปรึกษาบอกแม่ของลูกแล้วละขอโทษครับ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักรบที่ใฝ่ฝันแต่ก็อย่าท้อไปละเจ้าลูกสายใช่แล้วล่ะคนที่ประสบความสำเร็จจะสามารถสร้างชื่อให้ตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่ในสาขาไหนก็ตาม มามาสนแก้วลูกพ่อไม่ต้องท้อนะพยายามให้เต็มที่ดื่มเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าไม่ต้องห่วงครับผมไม่มีทางท้อแน่นอน แม่ให้ผมช่วยดีไหมครับไม่ต้องหรอกจ้านั่งดูทีวีเถอะ อ่ะเจ้าลูกสายเอานี้ มันคืออะไรครับ ค่ะของขวัญที่พ่อกับแม่มอบให้ลูกไง เออแล้วก็นะมันคือสมบัติที่สืบทอดในตระกูลของเราสมบัติเก่าแก่ขนาดนั้นเสียว สิ่งนี้นะสืบทอดมาจากบรรพบุรุษร้อยกว่าปีได้แล้วมั้งอย่าเห็นว่าพ่อของลูกเป็นแบบนี้แล้วจะธรรมดาล่ะก่อนหน้านี้เคยเป็นเทพไร้พ่ายของตระกูลฮวงจินที่รุ่งโรจน์เซียวนะหาจริงเหรอครับโอ้ยหนักไปแล้วแม่ครับช่วยผมหน่อย ไอ้เจ้าลูกสายอย่ามองว่าครอบครัวของเราจนเสียวแปดหรือสิบรุ่นก่อนหน้านี้เป็นคนมีหน้ามีตานะจะบอกให้อย่างตอนนี้ก็มีลูกออกมาแล้วก็จงใช้มันซะอึอย่าเหมาะสมพรุ่งนี้ก็นำเข้าไปเก็บเลเวลด้วยล่ะ ว้าว เสื้อคลุมนักเวทระดับทอง จัดว่าเป็นอุปกรณ์ระดับกลางเลยนะเนี่ย อย่างน้อยก็มีราคา หนึ่งล้านเหรียญมังกรในตลาด มีทั้งค่าสถานะโจมตีและป้องกันของดีใช้ได้เลย ซื่อคาถาอวยไสประเภทคาถาเวทระดับทองคำอธิบาย เอฟเฟกต์ธาตุคู่ดินสายฟ้า สามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติม แปดเปอร์เซ็นต์ ธาตุดิน มีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบไซส์เพิ่มความสามารถ หนึ่งหมื่น เท่ากับอุปกรณ์ทั้งสอง ค่ะโปรดรอสักครู่ อุปกรณ์ทั้งสองเพิ่มคุณสมบัติ หนึ่งหมื่น เท่าสำเร็จ โฮสต์โปรดตรวจสอบโดยเร็ว ซื่อสุดกฎแห่งเทพประเภทสุดขุมระดับตำนานคำอธิบาย หลังจากสวมใส่ผู้สวมสามารถใส่โล่เวทมนต์สามารถต้านทานค่าความเสียหายแทนค่าพลังชีวิต ขีดจำกัดก็คือค่าพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื่อคาถากฎแห่งเทพประเภทคาถาระดับตำนานคำอธิบาย เอฟเฟกต์มีโอกาสสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าและดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มเติมจากทักษะสายฟ้าและดิน เพิ่มเติมขีดจำกัดของอุปกรณ์เพิ่มได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮ่าฮ่าเหลือจะซื้ออุปกรณ์ระดับตำนาน ทั้งยังมีโอกาสเกิดเอฟเฟกต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สมัยโบราณนักเวทบ่อยครั้งต้องต่อสู้ระยะประชิด จากนี้จงเรียกฉันว่า นักบวชระยะประชิด มึงจะเอาไม้กระทาฟาดหัวหรือไงฟ้า หลังจากเลเวลสิบจำเป็นต้องเลื่อนขั้น และในตอนนั้นจำเป็นต้องดูดซับธาตุธรรมชาติจึงจะสำเร็จ ถ้าหัวต้องการได้รับธาตุธรรมชาติก็ต้องเข้าดินแดนภัยพิบัติ ภัยพิบัติสีนา รัฐไทเซอร์ มีแนวเกาะทอดยาวและภูเขาไฟมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งชายฝั่งมหาสมุทรยังเต็มไปด้วยมอนสเตอร์ อีกอย่างบริเวณรอบมหาสมุทรมีพายุลูกมหึมา มีภัยพิบัติและธรรมชาติจำนวนมากเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง หวังเสียนส่งข้อความใหม่หาคุณหนึ่งข้อความ ดันเจียนที่ใกล้เมืองฮุยเย่มีที่ไหนหาภัยพิบัติธรรมชาติได้บ้าง ฝูเสียนเลือกสนใจภัยพิบัติแบบนี้ฉันเคารพการตัดสินใจของนายไปที่ถนนหมิงลูรัฐไทเซอร์ โทษทีนะเพื่อน แต่ว่ารัฐไทเซอร์ที่ว่านะมันอันตรายเกินไปสำหรับนายที่เลเวลหนึ่ง ดึกป่านนี้แล้วฉันต้องรีบนอนเอาแรงหวังว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะราบรื่นนะ วันต่อมาสถานีเคลื่อนย้าย ไปรัฐไทเซอร์ ยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นอนุญาตให้เดินทางได้ หือ ป้ายงั้นเหรอ มีตัวอักษรอยู่บนนั้นด้วยไหนดูสิ ระวังมอนเตอร์อันตราย ควรเดินทางสองคนขึ้นไป เส้นทางข้างหน้าไม่ปลอดภัย อย่าไปหากยังไม่เลื่อนขั้นระดับสอง ดูท่าที่นี่จะเต็มไปด้วยภัยอันตราย หือ อะไรน่ะ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเปลี่ยนอาชีพเหมือนกันแต่สกิลของผมดันเป็นเวทต้องห้ามทั้งหมด ตอนที่หนึ่งและสองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเอง ก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจแปลจนเมื่อยนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะสุดท้ายตุกกลับขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ